อยู่ตรงป้ายรถเมล์ให้พี่คะ แพรวกับอ่าไทยค่ะ แพรวกับไทยค่ะช่วยพี่หน่อยเถอะค่ะ สุภาพบุรุษขี่ม้าขาวนะคะ เพลงชื่ออะไรนะของ
ทำไงอ่ะ
รักคนมีเจ้าของครับ
อารักคนมีเจ้าของอยู่ไหนอ่ะ
เฟ้ออย่างนี้สตาร์ทรถสิโอ้ยไม่เหรอ
โอ้ย
รถไถนะ
ขับอย่างเงี้ยครับ
สตาร์ท
โอ้
กำเลี้ยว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 
อะไรนะ
เฟอร์เฟอร์ของใช้สตาร์ทแบบนี้ค่ะ
เลี้ยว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 
เขาสอนอย่างนี้มึงเดี๋ยว
ป้ายรถเมย์อยู่ประมาณนี้เด้อ อ่า
หนูยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ
หนูยืนเฉยๆรอป้ายรถเมย์นะคะจนผู้ชายคนนี้จะมาจีบมา
มันจะ มันจะเป็นตลกไหมเนี่ย
มา
เขาจะขำ
เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยอย่าขำดิ
เออเดี๋ยวก่อนนะ Tao จำได้ไหมว่าผู้หญิงออกมาตอนไหน
ตอนท่อนฮุกครับฮุกแรก
ท่อนฮุกนะคะ เดี๋ยวแพรวออกมาตอนท่อนฮุก แล้วพระเอกขี่ม้าขาวออกมาตอนไหนหลังโซโล่หรือว่าช่วงช่วงโซโล่
โซโล่ครับ ช่วงเริ่มโซโล่ออกมาแล้ว
เริ่มโซโล่ออกมาขี่ม้าขาวมา อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวนิดนึง มันจะมีอ่า Tao นะคะแต่ผู้ชายก็จะโอบผู้หญิงไปแล้วจะอาจจะมันจะมีอันนึงที่ผู้ชายก็จะหันมามองแบบเยาะเย้ยแบบ เจอกันนะเนาะอ่าแบบกวนๆอ่ะ
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
เธอก็จะแบบ
ของขึ้น
นี่เธอจะรู้สึกยังไงอ่ะเออนิดนิดนึงอ่ะเออ
พูดแล้วสายตา
จะเอา มอเตอร์ไซค์มาแข่งกับเฟอร์ นะฮะ
ตึ๊ดตึ๊ด
แต่ว่าห้องมันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเต้นเต็มนะ
ครับ
นะเมื่อวานเข้าใจว่าห้องมันเล็กมันเต็มไม่ได้ วันนี้ครูขอดูแบบเต็มเต็ม มา
ของยังไง
โอ้ตายแล้วเวรกรรม โอเคพร้อมค่ะ ดังขึ้นนิดนึงต้น เฟอร์ออกฝั่งนู้นนะเฟอร์ เฟอร์ออกฝั่งนู้น
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้มาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยิ่งบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันก็ฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์
ถืออะไรอยู่ในมือ
ครับ
ถืออะไรอยู่ในมือ
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้ ถ้าเธอสะบัดอย่างเงี้ยดอกไม้เธอมีความหมายไหมล่ะ
อ๋อ
จ้ะ เนาะเราต้องนิดนึงดอกไม้มันบอบบางนะมันบอบบางเราอาจจะเด็ดอะไรมาอาจให้มันมีเบาๆกับเขาหน่อยนะคะ
ครับ
โอเคลองใหม่ลองใหม่ จิกโก นั่นเขาขับเฟอร์อยู่เขาขับเฟอร์ พร้อมค่ะ นี่
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้มาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยิ่งบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ
มาก
ยิ้มให้ก็เจอกันก็ฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจะตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ
จุกเวลาจุกอะมันต้องอย่างนี้จริงๆนะจุกมากกว่านั้นแล้วท่าเต้นเธอมันไม่แหวนเอาอีก
ครับ เอาแว่นเอา
เอาแหวนคนนี้อีก เอาแหวนอีกเอาแหวนอีก แต่ก่อนแหวนแหวนคนนี้ทำไมมันขาวอย่างเงี้ย
แว่นตอนกลางคืนไงครับ
เอาไว้ตอนคืน glow in the dark นิดนึงเอาแบบว่ามันถ้าถ้า
แว่นตอนกลางคืน
หนูไม่ต้องทำให้ท่ามันคลีนแบบ แบบเป๊ะแบบแต่เล่นให้มันแบบสุดๆอ่ะสุดๆสุดพลังอ่ะ
จราชน
ลกๆนิดๆอ่ะนะคะ okie dokie
ไม่ทราบมันเป็นไร
เออ
ไม่รู้มาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้ก็เจอกันเพื่อฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไปแต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุบได้อยู่แล้วนะ
เออ
เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบใครชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวก็น่ารัก ที่นักไม่เคยเป็นอย่างนี้โอ้ย หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ เพียงแค่นี้ แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี
ชวนไปตีปะเนี่ย ตีกันตีกัน
ไม่ได้จะเกเรหรือไปโมเมแย่งแฟนของใคร ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่น่าจะแอบรักใคร
เอาดอกไม้ให้
ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป
เดี๋ยวเรามาแคทวอล์กเจ๊ Tao เอ้ใช่
อดใจไม่ไหว
เออ
เมื่อได้ใกล้กับเธอ
บอกมือให้หน่อย
จะตายอยู่แล้วนะ
บอกมือเอ
เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ
อ โอเค
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบใครชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวก็น่ารัก
โอเค
ถูกที่นักไม่เคยเป็นอย่างนี้โอ้ย หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้ แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี แค่พบเธอได้คิดถึง และนอนฝันดี
โอเคค่ะ ขอเออเออ
ไม่ได้เต้นเลย
น่าน่ารักมากคุณนัท <laughs> ส่งมาจีนมาก Tao ค่ะ <coughs> ชอบตอนชอบตอนแรกชอบตอนเขาเดินมามีโมโหตอนนั้นดีเคลี้ยงดอกไม้ดีมาตอนหลังอยากถามอยากจะเต้นไหม คือตอนเนี้ยคือเวลาเราเห็นผู้หญิงที่เรามาจีบไปกับคนอื่นเราไม่ ถ้าเป็นพี่คงไม่มีอารมณ์จะเต้นแล้วอะ อยากไหม
ใช่ไหมครับ
เออ อยู่ที่เธอ เออ มันเออมัน ไม่รู้อยู่ที่ Tao ว่าถ้า Tao ไม่อยากลองขอครูแดนซ์เขาเมย์คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าโดยอารมณ์เมื่อกี้นี่มันดีอ่ะมันมาโมโหแล้วมันท่าเต้นซึ่งมันไม่ใช่ท่าเต้นแบบโมโหแล้วมันดูตลกครูว่านะแต่แล้วแต่ Tao จริงๆเพราะว่ามันเป็นเพลงของเธอที่เธอต้องลองลองคิดดู
ครับ
อ่าแต่ชอบที่ตอนแรกมันดูสนุกตอนหลังมีโมโหแต่ตอนสุดท้ายเริ่มมี ลูกเล่นระวังเพราะว่าเราตอนนี้เราเราโดนเขาแย่งไปแล้วแม้มันจะเป็นเพลงสนุกยังก็ต้องมีแบบ แว้นไม่ออกแล้วอะ มันก็แบบเซ็งอะเนื้อออกว่ามันไม่เก่าโจแล้วมันเก่าโจแบบแห้งๆแล้วอะนะคะอย่ารออย่าอย่าอย่าระวังตรงนั้นแล้วลองไปคิดดูไอ้ท่าเต้นอะถ้าหนูอยากจะเต้นก็ลองเต้นให้มันอกหักอกหักหน่อยถ้าหนูไม่อยากขอเขา
ครับ
แต่ถ้าเอาความคิดครูมันไม่ค่อยเข้า นะคะโอเคค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะไม่ใช่
ครับครับ